เอาล่ะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Minecraft อีกแล้วจากที่บิดมา3วันหรือ4วันผมไม่รู้ ผมกะจะไม่ลงคลิป แล้ววันนี้ แต่ ผมเข้ามาดูในช่องตัวเองแล้วผมว่าเห็นว่ามันมีคนดูตั้ง93วิว แบบ93วิวนี่ไม่ได้น้อยๆสำหรับผมเลยนะครับ แถมผู้ติดตามก็เพิ่มมาจาก27คนเป็น31คน มันเลยทำให้ผมมีกำลังใจทำคลิปมากเลย เพราะว่าวันสองวันแรกที่ผมลงคลิปไป คนดูไม่ถึง10คนเลย ผมเลยท้อใจ แต่วันนี้ผมกลับมาเห็นช่อง ว่ามันโตขึ้นมากกว่าเดิม ผมเลยมาทำคลิป เอาล่ะ วันนี้ เราจะมา ทำให้ตัวเราไม่ใช่ ตัวเปล่ากัน แต่เป็นชุดเกราะเหล็ก แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงๆหรือเปล่า พูดไปงั้นแหละครับ จะตายไปกี่รอบเนี่ย โอ้โห ปากมากตั้งแต่ต้นคลิป สุดจริงๆช่องนี้ เป็นช่องเดียว และช่องนี้ไม่เหมือนใครและไม่อยากมีใครเหมือน เราไปลงเหมืองกันเลย ผมไม่รู้มันจะแหลกอยู่หรือเปล่านะ เพราะ ผมก็ไปปรับแล้วให้มัน พวกกราฟิกแม่งกากลง แบบ อาจจะมีช่องไหนอีกช่องอื่นโทรศัพท์เทพๆอัดคลิปไม่มีกระตุก ช่องนี้ อัดที่กระตุกที่โอ้โห ผมยังอึ้งอยู่เลยที่ว่าคุณไม่เข้ามาดูอะไรกันเนี่ย แต่ก็ขออย่าให้คนที่เข้ามาดูก็อย่าออกไป ฮะแน่เมื่อกี้จะออกไปใช่ไหมผมรู้ แน่ละครั้งครั้งโอ้โห ค้าง พูดแป๊บเดียวค้างเลย อย่าเพิ่งออกไปนะครับ ช่วยทุกคนดูให้จบก่อนนะครับ โอ้โห และอย่าลืมกดซับให้ผม กดไลค์ให้ผม สักคนละหนึ่งที มันไม่ยากหรอกครับ คุณแค่กดไลค์ให้ผม โอเค โห พูดมากมากเลย ทำไมไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่วันนี้พูดมากขนาดนี้วะ แค่เปิดคลิปนั่นแหละ โอ้โห ตัดจาก เมื่อหลายเดือนที่แล้วที่ทำช่องใหม่ๆ พูดอย่างน้อย อีกคลิปนึงก็ไม่พูดอะไรเลยต้องจนต้องมาพากเอง เอาคิดดู แล้วพอทำใหม่อีกทีพูดเยอะยิ่งหาย แบบกลัวทุกคนจะรำคาญจัดเลย แต่ไม่เป็นไร นี่คือ character ช่องเรา ปากมากแบบนี้แหละ หวังว่าจะเป็นคนชอบแบบผมที่ปากมากอย่างนี้นะ ผมยังไม่เจอถ้ำเลย แต่ผมจำได้ว่าคลิปก่อนผมบอกว่ามันมีถ้ำอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วผมมาตรงนี้ทำไมเนี่ย โอ้ย ไม่ได้เข้าเซฟนี้มาตั้งนาน คือผมไปเล่นแบบเกม Roblox จนแบบ <laughs> ผมกำลังเล่นแบบที่ค่อนข้างมาแรงช่วงนี้ อย่างเช่นแบบ Arise Crossover ทุกคนรู้จักไหม map Roblox ที่ชื่อว่า Arise Crossover ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Solo Leveling มันต้องรู้จักบ้างเลย คนเล่นแสนกว่าคน 200,000 กว่าคน มันต้องมีคนรู้จักบ้างแหละ คนดูผมเนี่ย ใครจะไม่รู้จัก เอ้า นั่นไงเหมือนจะเจอถ้ำแล้ว ไม่อยากลงถ้ำนี้เท่าไหร่เลยฮะ มันดูค่อนข้างแบบโอ้นี่ไงนี่ไงผมต้องการแบบนี้แหละแบบนี้น่าจะดี โอ้ซอมบี้ โย่ โอ้ค้างค้างโอ้โห ซอมบี้ ทำไมชอบค้าง หรือผมต้องไปตั้ง FPS ให้มันน้อยกว่าเดิมเนี่ยหรือผมควรไปตั้ง chunk ให้มัน chunk น้อยกว่าเดิมไอ้นี่น้อยแล้วนะผมตั้ง chunk แค่7เอง รอผมมีทุนเยอะกว่านี้กันครับรอผมแบบ โตกว่านี้มีโทรศัพท์ที่แรงกว่านี้แบบดีกว่านี้เยอะแยะ เพราะว่าโทรศัพท์นี้ผมก็ ใช้ค่อนข้างมันใช้ค่อนข้างนานแล้วโอ้ hell nah man skeleton อย่าพี่ผมขอร้องพี่ พี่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  ฮะ แค่นี้ โอ้ เอาจริงดิ นึกว่าถ้ำจะใหญ่กว่านี้ นี่มันไม่ใช่ถ้ำด้วยซ้ำโอ้เฮ โอ้ย ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนเมื่อกี้นะครับถ้ามันเข้าคลิป ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามีใครก็ไม่รู้ชอบมาแว้นแถวนี้ผมเลยรำคาญมากเลย จะได้นอนแต่ละทีก็ไม่ได้นอน มาปิดเครื่องเสียงดังอยู่นั่นแหละ คือแบบผมไม่ได้อยากจะว่าพวกที่ อะไรนะครับแบบแต่งตัวฟอร์มช่างพวกนี้ผมไม่ได้ว่าเลยนะครับ แต่ ค่าแต่งรถผม ขอร้องแต่งดังไม่เป็นไรแต่อย่าเอามาปิดในที่ชุมชนได้ไหมครับ คือแบบ มันเสียงดังน่ารำคาญ บางคนเขาก็ทำงานอยู่ แถวนี้มันมีถ้ำเยอะมากเลยแต่ถ้ำดีๆผมไม่เห็นเลย โอ้นี่น่าจะเป็นถ้ำที่ดีสุดเท่าที่ผมเห็นมาแล้วโอเค เหมือนผมจะคิดไม่ผิดจริงๆสู้ iron oh my god this is iron มีกี่ก้อนกันนะ โอ้ค้าง บ้าไปเร็ว โอ้ยผมขอเวลาแป๊บนะครับผมจะไป ลองปรับ FPS ให้มันน้อยกว่านี้และปรับชั้งให้มันน้อยกว่านี้ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคผมมาแล้วถ้ามันยังค้างอีกนะโทรศัพท์ผมจะโคตรกากเลย แบบถ้ามันแค่กระตุกกระตุกนิดเดียวไม่ได้ค้างแบบ บั๊กแบบ นานๆแบบอยู่บนอากาศนานๆนั้น เครื่องผมยังโคตรกากเลย ผมชักจะเป็นห่วงแล้วว่าจะเล่นMinecraftจนจบได้ไหมเนี่ยหรือจะถอดใจกลางทางแล้วไปเล่น Roblox แทน โอ้โห Roblox ผมก็แบบ ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดีนะฮะ แบบ map Roblox ผมว่ามัน ช่วงนี้ผมเล่นมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะ แล้วผม ใช่ ผมเห็น map ที่ค่อนข้างมาแรงช่วงนี้ คือ SpongeBob Tower Defense พวกคุณน่าจะไม่รู้จักกันหรอก Oh my god ทุกคนดูนี่สิ ในขณะที่ผมพูดนอกเรื่องนานแสนนาน ผมก็เจอเหมืองขนาดใหญ่ เหมืองนี้เรียกว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วฮะ แต่ผมก็เจอเหมืองโคตรพ่อไปใหญ่ แต่ผมไม่รู้จะลงไปไงนี่สิ โอ้ย โหย ผมว่า ตั้งแต่คลิปแรก Minecraft Season 1 EP 1 เนี่ย ผมพูดเรื่องเกมอื่นประมาณ 70% แล้วพูดเรื่องเกม Minecraft แค่ 30% เองนะเนี่ย ผมว่าผมพูดนอกเรื่องเยอะสัสเลย แบบโห ในค้าง โอ้โห โทรศัพท์ผมมันอะไรเนี่ย หรือแบบมันใช้งานนานหรือมันยังไงเนี่ย หรือแบบผม AFK แบบอะไร crossover มากเกินไปหรือไง แต่ map มันก็ไม่ได้ภาพสวยขนาดนั้นนะครับ แต่ทำไมโทรศัพท์ผมค้างเลยเนี่ย แต่พอเล่นเกมอื่นๆก็ไม่ได้ค้างแบบนี้นะ Free Fire ยังค้างอะ คิดดูตอนผมเล่น Free Fire เฮ้ย อย่าเชียว เฮ้ย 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 ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ เดี๋ยวเราจะไปลองเผาเหล็กเราก่อนนะครับ เราจะทำโล่ก่อน เราไม่สามารถสู้กับ skeleton ในตอนนี้จริงๆ คือแบบ มันยิงได้สำคัญมากเลย เราต้องไป craft โล่ก่อนให้มันได้เปรียบด้านกลยุทธ์การต่อสู้ เออ โห ค้างแล้วค้างเยอะ สงสัยถ้าจบคลิปนี้ไป วันคลิปหน้าผมน่าจะลงคลิป Roblox ทุกคนจะดูกันไหมครับ คลิป Roblox เนี่ย ผมเคยลงไปคลิปหนึ่งแต่ผลตอบรับมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ผมเลยรู้สึกแบบ ยังไงดี ผมรู้สึกแบบเหนื่อยท้อใจ แบบลงไปผมตั้งใจเล่นมากเลย แต่ผมก็ยอมรับนะครับ คลิปนั้นผมมันแย่มากเลย เพราะว่าแบบเสียงในเกมมันเสียงดังมากเลย และเสียงพูดผมเบามากเลย นั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมไม่ค่อยมีคนดูกัน ผมอาจจะต้องทำให้มันดีกว่านั้น ผมอาจจะต้องปิดเสียงเกมก็ได้ ผมอาจจะเล่นแบบแนว Tower Defense เป็นหลัก เพราะแบบที่ค่อนข้างที่จะไม่ Pay to Win แบบ Free to Win เพราะผมไม่ได้มีทุนหนาเหมือนช่องอื่นที่เล่น Roblox กัน พวกเขามีทุนหนากัน เวลาเล่นแบบอะไรเขาก็เติมหนักๆ พวกคุณเลยสนุกกัน นั่นเป็นอีกหนึ่งในเคล็ดลับว่าช่องเขาถึงดูสนุก แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงเปล่า ผมแค่ทฤษฎีคิดมามั่วๆนะ โอ้ผมรู้สึกว่าเขาเติมหนักๆเนี่ยมันดูสนุกมากเลย เขาเติมแล้วเขาแบบเทพทู เล่นแบบง่ายมากเลย มันเลยดูสนุก แต่ถ้าผมเล่นเนี่ย โอ้โห คงแบบจะนานแสนนานไม่รู้ทุกคนจะรอดูผมเล่นหรือเปล่า แค่นี้น่าจะพอละ เดี๋ยวเราให้มันเผาเสร็จ คลิปนี้ผมเอาแค่ชุดเกราะให้มันเต็มยศก็พอนะ แล้วผมก็จะปิดคลิปไปเลย ผมจะไม่ยืดเยื้อ ผมจะรีบให้มันรีบมากที่สุด ผมจะรีบให้มันจบคลิปเร็วที่สุด ไม่งั้นมันจะนานแต่นานเหมือนคลิปก่อนที่แค่หาที่ตั้งบ้านเฉยๆไม่อยากหาโคตรนาน ผมแค่ต้องหาเหล็ก มันง่ายนิดเดียวแค่หาเหล็ก แต่ทำไมผมเล่นมากี่นาทีเนี่ย10 นาที โอ้ my god ผมว่าผมเร่งสปีดเลยดีกว่า จนกว่าผมจะได้ชุดเกราะเหล็ก งั้นก็ 1 2 3 ไป <laughs> เมื่อกี้ยังไม่ถึงบรรทัดนะครับ เมื่อกี้ผมเจอเหมืองตันโคตรงัว เคยเข้าไปแล้วแต่เข้าไปอีกเนี่ยนะ งั้นก็เริ่มสปีด 1 2 3 ไป
Surprised of how durable these are. That shit. So durable. Like.
Where'd you get gas?
Shells. Hi, how are you today?
I'm good. How are you?
You want my honest answer?
Yeah, sure.
Go get me a beer!
Making my girlfriend question why she's dating me, part 14. <laughs> Hey baby, remember how you said I had to get nice shoes for the wedding?
Yeah.
Well, I got a pair of loafers.
I literally just bought that.
Nothing?
This how you gonna treat your This how you treat your coworker?
Huh? Hey, boo her! Boo!
Oh my God, I want to take him home. We can put him in the truck.
We can put him in the truck.
We can put him in the truck. Look at him.
Baby.
Somebody always expecting somebody. Yup.
Let these dogs out.
Hey.
Hey babe, I got us a pizza.
I think you have the wrong house, bro. Bro.
Whoa, that's a deep dark hole.
You know who else has a deep dark hole?
My dog absolutely terrorized my room. Nah, don't be happy. But the thing is, bro, how did you put the TV upside down?
We got Minecraft waffles. Hey, yo.
What is that? What is that?
Is that a crab rangoon?
เอาล่ะทุกคนผมว่าพวกเรายังไม่พร้อมว่ะ คือแบบ ไงดี พวกเรามันกากเกินไป ผมเห็นถ้ำแต่มันใหญ่เราต้องใช้บล็อกลงไปแล้ว monster น่าจะเยอะ แต่ของพวกเราไม่โคตรกาก คือแบบ ผมอาจจะต้องมันอาจจะดูน่าเศร้าไปนิดแต่เราคงต้องไปเจอกัน EP หน้าครับผม คือแบบเรายังดูกากเกินไป newbie มากเลยทุกคนเห็นไหมผมสำรวจไม่หมดแล้วแต่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ถ่าน แล้วก็มีเหมืองอันใหญ่เบิ่ม แต่เราไม่มีเกราะเมตาโลดาบก็โคตรกากดาบหิน เราอาจจะต้องไปเจอกัน EP หน้าซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยตอนนี้ดูใส่สิฮะไปโคตรนานแต่เพิ่งได้แค่เนี้ยไหนดูสิโอเค อย่างน้อยก็ได้เกาะมาใช้ โอเคได้อยู่ก็ได้แก้ขัดกันไปหน่อยงั้นเราไปเจอกัน EP หน้าครับผม คำบอกจบคลิปมันอะไรอ่ะอ๋อ See you again tomorrow next time แต่ไม่ใช่ next time เป็น next EP แทน โอ้ย โคตรรั่ว ช่องนี้มันอะไรเนี่ย